บรรยากาศอ่างซับประดู <laughs> มาเก็บผักบุ้งกับบ่มีผักบุ้งดอกพี่น้องเอ้ยจักตาอยู่ทางใดมื้อนี้รอตาอยู่ อ่างซับประดูค่ะ เดี๋ยวยายจะถ่ายวิวธรรมชาติอ่างซับประดูให้เบิ่งเด้อพี่น้อง เดี๋ยวกลับกล้องก่อนจ้า พูดนะพี่น้อง อ่างซับประดูค่ะนี่ นี่พูดมีเขา มีมีวัดอยู่บนเขาพี่น้องนู่นวัด มีวัดอยู่บนเขาด้วยนี่แหละจ้ะบรรยากาศอ่างซับประดูพูดนะอ่างซับประดูสีคิ้วค่ะ นี่ ยาวไปทางนู้น ยาวไปนู่น ยาวไปนู่นจ้ะ ยาวมาก ข้างหน้าอ่างจะอยู่ฝั่งนู้นพี่น้องเออ อยู่ไกลๆอยู่ไกลพุ่นละเออโค้งพุ่นละเออ อันนี้อันนี้ท้ายอ่างจ้า ทางท้ายอ่างนี่เออยายยะตากับยายผ่านมาก็เลย ว่าจะมาเก็บผักบุกบ่มีผักเลยถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ชมวิวสวยๆกันจ้า ริมอ่างซับประดูมีเขาค่ะ มีเขาสวยมากค่ะ เทือกเขาสวยงามค่ะ ขณะนี้เวลาสามโมงเช้าพี่น้อง มาชมบรรยากาศน้ำกันจ้าเขา หลังเขาเสมอลืมเลยพี่น้องอืมพูดนะสวยงามมากเลยจ้า งามบ่เขาพูดนะเออนี่ เขาหนองจอกหนองขามค่ะ อันนี้ท้ายอ่างอยู่ฝั่งนี้พี่น้องพูนท้ายอ่างมันจะอยู่ฝั่งนี้จ้ะเออ อันนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านใหม่สันติจ้าฝั่งนู้นก็จะเป็นบ้านใหม่สันติจ้าเอออันนี้ก็ข้างทางก็จะปลูกข้าวโพดปลูกมัน เออปลูกมันปลูกสารพัดละจ้านี่ท้ายข้างหลังนะนี่อันนี้ก็จะเป็นมันสำปะหลังนะพี่น้อง เออ นี่ ให้ดูอ้อมเลย <laughs> ให้ดูอ้อมเลยวันนี้นี่พูดนะไอ้พูดกับสวนแตง อืม วิวธรรมชาติสวยๆให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ อ่างซับประดูค่ะ บรรยากาศสวยๆ ยามสายๆพี่น้องเออ รอตาอยู่พี่น้องเอ้ยนี่จักไปทางใดบุมาเก็บผักบุ้งผักบุ้งมันก็เป็นดอกเมดพี่น้องมันบ่มียอด <laughs> เป็นตาอยากหัว ยายตาพาเพลินจ้า มาชมบรรยากาศด้วยกันจ้าอ่างซับประดูจ้าพี่น้อง บรรยากาศสดชื่นมากเลยจ้าหนูอันนี้คือบรรยากาศอ่างซับประดูนะคะ ตาเอ้ยอยู่ทางไหนเนาะ <laughs> รอตาอยู่จ้า นี่อากระรถพ่วงคู่ใจไปไหนไปกันจ้าตะล่อนตะล่อนนำกันสองคนตายายพี่น้อง ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าสำหรับการรับชม ขอบคุณหลายๆด้วยพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า จะเอาบรรยากาศสวยๆงามๆมาฝากเพื่อนๆอีกจ้า ขอบคุณค่ะ